พี่คิมบอกว่าให้ Facebook Live ให้ดูว่าทำอะไรกัน หนูเปิดให้แล้วนะ เนี่ย
กินมาม่าหน้าหม้อเพิ่มโซเดียมในร่างกายกันนิดนึง
มันมีอะไรมั่งก็ไม่รู้อ่ะ จะให้ดูแมวใช่ปะ
ใช่ใช่อยากให้ดูแมว กินแมวไหม
แมวน่ารัก
แมวน่ารักอะดูดินางนอน เออ อยากนอนด้วย นี่ไม่ตื่นด้วยอ่ะไม่สนนะ แมวน่ารัก
นอนเป็นเด็กเลย
ใช่นอนเหมือนเด็ก
ถ้าจะไลฟ์กันตลอดเวลาขนาดนี้ นี่เอาใจแฟนคลับพี่คิมสุดๆเลยนะเนี่ย สั่งทุกอย่างค่ะ
เก๋ไหม คุณชอบอีนี่จังเลย
โคตรหม้อ
ยังไงทำยังไง
ผักอะไรแห้งๆอร่อยอร่อย
อ๋อปกติแล้วเราจะเป็นกระดาษหนึ่งแผ่นต่อมาม่าหนึ่งเซตนะคะ โอ๊ย ชนเก้าอี้อ่ะ
อ่ะลูกอ่ะ จบพี่เอาเยอะพอละ คิมนั่งไหนคิมมานั่งเร็ว เนี่ยนั่งกับพี่ใหญ่นี่ป่ะแต่บอกไอ้นี่ลูก อ่ะพี่คิมนี่นะ อ่ะพี่จ้าพี่จ้าไปไหนอ่ะ
อ่ะ
ฉันสั่งมาแล้วนะ
อยากส่องพี่คิมเชิญ
จริงๆแล้วเด็กๆก็ไม่ควรกินเนอะแก่แล้วย่อยยาก
ไม่เป็นไรหรอก
ฉันสั่งไปแล้วหลายอย่างมาก
พี่ก้องสั่งแล้วเหรอ
เธอสั่งของเธอเลยพี่สั่งเยอะไปพี่ชาติกินพี่ต่อ
ใครเคยกินบ้างร้านนี้สั่งอะไรดี ช่วยคิดหน่อย
เสียลมกับยีรถไหน เธอเสียลมไหมคิม
นะ
น้ำปลา
น้ำเปล่าค่ะ
เสียลมกับรถเนาะไอ้หนุ่มไปไหนอะ หนุ่มอ่ะ
น้ำแข็งตักเอง
อ่ะน้ำแข็งจับน้ำแข็งให้หน่อย
มันเป็น <laughs> คือไม่เข้าใจอ่ะ ทำงานมาก็เหนื่อยแล้วยังมาใช้กูตักน้ำแข็งเองอีก
ต้องให้ตักน้ำแข็ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนตักให้
เข้าใจไหมว่าร้านเนี่ยเขาไม่มีสองมาตรฐานคุณจะมี
พี่หนุ่มอ่ะพี่หนุ่มไหน
ชื่อเสียงขนาดไหนก็แล้วแต่
ฮะพี่หนุ่มอ่ะ
ตักน้ำแข็งเอง
ตักน้ำแข็งเอง
พี่ไม่ได้ง่วงพี่หิว
อะไรนะใครบอกพี่ง่วง
หน้าพี่ไดง่วงมากเขาบอก
ไม่ได้หน้าไดไม่ได้ง่วงแต่ไดติดขนตาไอ้นี่มาก
นะ ไม่ทำไมหรอกพี่สงสัยเขาคงคุยกันมาแล้วแต่เขาไม่ได้แจ้งเราก่อนไงพี่ หมายถึงว่าเขาคงคุยกับ เหมือนนั่นเขาคงคุยกันแล้วแต่เขาไม่แจ้งเราก่อนว่าเขาต้องมีกลับ ห้องน้ำอยู่ข้างใน
ขอบคุณนะ
พี่โก้พาพี่ก้องไปเข้าห้องน้ำหน่อย
ห้องน้ำค่ะ
ดูแลคุณแม่หน่อย
แล้วคุณแม่นิดนึง
เดี๋ยวแล้วนี่รู้ไหมทำไมเราถึงมากินร้านนี้
เพราะว่าอะไร
จริงๆแล้ว พนักงานของ Sonic Youth อ่ะ เขาโดนด่าบ่อยๆทุกครั้งอ่ะที่จัดงานกันอ่ะ เขาอยากเห็นเจ้านายเขาลิ้นชาด่าไม่ได้
หมายถึงมีผงชูรสใช่ไหม
กินชูรสจนลิ้นชาแต่จริงๆแล้วร่างกายดิฉันก็ขาดผงชูรสไม่ได้นะร่างกายพี่ขาดผงชูรสไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
กินในส้มตำก็ต้องใส่ไหมอะไรที่มันแซ่บนัวอย่างเก่งก็กินน้ำตามไปอ่ะดีกว่าไม่อร่อยไหม
จริงกินกินไปเถอะ
อย่ามาเพื่อสุขภาพเลยนังหนาเดี๋ยวไม่อร่อย
เพื่อชีวิต
<laughs> เอออย่ามาเพื่อความอร่อย
พี่ไดพี่คิมสั่งหรือยังครับ
ยังไม่ได้สั่งเลยสั่งเลยหนูกินด้วยอะไรก็น่าน่ะหนูกินด้วย
ไม่รู้จะทานอะไร
เราไม่กินกุ้ง
โอเค
เรากินทุกอย่าง
แต่ว่า
พี่ทานเครื่องในป่ะครับ
คือมันแพ้กุ้งอ่ะ ไหนนะคะ ไม่ใช่กระสือกินข้างใน
หมูตุ๋นเห็ดหอม กระดิกเป็นลูกไข่ต้มไข่ดอง
สบายใจยังคะแฟนคลับของพี่คิมทุกคน มาม่ามอหม้อ
มาม่าหน้าหม้อ
อะไรหม้อมาม่าหน้าหม้อ
แสงที่นี่สวยเนาะ
เราควรจะถ้าเรามีแฟนเราต้องจัดไฟในบ้านให้เป็นแบบนี้นะ
เออใช่ยังไม่ชอบไฟอย่างเงี้ย
มันจะได้ดูนวลนวล
เออมันนวลเนี่ย
ป้าคิมกำลังอยากได้ไฟอันนี้อยู่อ่ะ
ถ้ามันมีดวงเดียวอยู่ในห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำจะต้องล้อมสังกะสี รู้สึกไหมเคยไปต่างจังหวัดป้าที่ห้องน้ำล้อมสังกะสีแล้วจะมีอย่างเงี้ยเหลืองๆอยู่ดวงเดียว
อ๋ออ๋อใช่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 
แล้วสว่างแบบว่าสว่างไปไหนคะคุณแล้วเวลาที่คุณแล้วมันจะเป็นส้วมซึมพอนั่งยองๆปั๊บเนี่ยเงาเราจะบังทุกอย่างเลย
ให้นะคะ
หนูเกลียดแบบนั้นอะบางทีเราปวดฉี่มากๆฉี่มันกระเด็นเข้าหน้า
คือถ้าเกิด ตรงเนี้ย
สอนพี่คนเดียว
เคยเป็นปะ
ตรงเนี้
ไม่เคยเหรอหนูเป็นเอง
ฉี่แล้วกระเด็นเข้าหน้าเหรอเราอะ ฉี่กระเด็นลงขาเราแล้วมันจะ
อืม
ปลายขากางเกงจะเปียกนิดๆ
ก็ติดได้เลยโอเคมันก็จะมาตามนี้
ไม่เพราะว่าเราพยายามเล็งให้มันลงไงพอเราเล็งปุ๊บมันก็จะกระเด็นขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่า
มันเป็นลักษณะ
หน้า
ก็ส่งเอง
ทางอนาโตมีภายในของคนบางคนที่บิดเบี้ยว
ก็คือตรงนี้เป็นท็อปปิ้งว่าเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาตามนี้โอเค
อ๋อเขียนเบอร์โต๊ะ
หมายถึงว่า
มีชื่อพี่
แม่แม่ให้มาแต่บิดเบี้ยวจริงๆความบิดเบี้ยวนี่ไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิดนะแต่เป็นเพราะว่าณผิดท่า
แล้วมีโต๊ะอะไรไม่รู้
มันจะเบี้ยวเอง <laughs>
หิว
อะไรอะ
อะไรจะไลฟ์ตลอดเวลาขนาดนี้ ไม่ได้สิคะนานๆจะได้มีโอกาสได้มาเจอกันแบบนี้ เราก็ต้องไลฟ์กัน
แล้วเราก็ไม่เล่นโซเชียลเราเล่นไม่เป็น
ทำไมเล่นไม่เป็นไม่วัยรุ่นหรอ
ไม่ใช่ไม่วัยรุ่นอ่ะ
แต่พอดีพี่ใส่เครื่อง
มีความรู้สึกว่า
คือมาใส่เป็นเครื่องมาม่าที่เป็นแบบ
ไม่รู้สิ
ต้มยำก็มาเครื่อง
ชีวิตเนี้ย
ไม่ต้องให้คนมารู้เรื่องเราตลอด
มันจะ
จะได้
เวลา
เปิดเผยอยู่ขนาดนั้นก็ขี้ออกอากาศดิ
สั่งถูก
ฉี่ใส่ปากน่าเกลียด
อะไรนะ
คุณแม่แพ้กุ้งเหรอคะ
ใครบอกว่าฉี่ใส่ปาก
น่าเกลียด
อ
ป้ายืนีฉี่หรือเปล่าค่ะกางเกงเปียก
ไม่ได้ยืนฉี่นั่งอ่ะ
โอเค
โอ๊ยถ้ายืนฉี่เนี่ยคงไหลลิ่วมา อะไรอ่ะ เขียนว่าอะไร
พี่คิมเปิดไอจีเถอะแฟนคลับคิดถึงมากป้ากินเยอะๆนะคะหน้าเหมือนกันมาก
หน้าเหมือนกัน ตอนไหน ไม่เราหน้าเหมือนปิยะ
ปิยะไปไหนแล้วอ่ะ
เข้าห้องน้ำครับ ไหนก็ออนไลน์ตลอด
นี่ก็ไลฟ์ที่สุดแล้วนะ
พี่คิมสั่งยังครับ
อะไรดีอ่ะ
พี่คิมได้ทุกอย่างยกเว้นกุ้ง
มันจะ มันจะมีไม่มันจะมีอย่างไงครับถ้าพี่คิมอยากจะสั่งอะไรเนี่ยตามนี้ได้เลยครับว่าจะเป็นเส้นแบบไหน
หิวข้าว
คือเหมือนเรา เลือกเอง
พี่ก้องน่ารัก
รู้
น้ำ
มาก
ว่าเกลียดตอนไหน
ต้ม
พามากินข้าว
เกลียดตอนตัวหนังสือมันเล็กมากแล้วมองไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวผมอ่านให้ครับ
เดี๋ยวหนูอ่านให้ไง
ได้ครับ เส้นนะครับมีเส้นมาม่าเส้นไวๆเส้นยำยำ แล้วก็มีเส้นมาม่าเส้นเล็กมาม่าเส้นใหญ่มาม่าวุ้นเส้น
อะไรคือมาม่าเส้นเล็ก
เขาจะเป็นเส้นเล็กก็คือเป็นกึ่งสำเร็จรูปอาจจะเป็นเส้นเล็กแล้วเขาก็มาลวกเอา
แล้วมาม่าเส้นใหญ่คืออะไร
เอาทุกเส้น
ก็เป็นเส้นใหญ่อะ ก็คือเส้นใหญ่
มันมีมาม่าเส้นใหญ่
ตอบพัดสินนะ
คือมาม่าเนี่ยเป็นบะหมี่ เป็นบะหมี่แต่เป็นกึ่งสำเร็จรูป
ใช่หนูรู้ว่ามาม่าคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
มันเหมือนบะหมี่เหลืองอะ แต่อันเนี้ยมันมีเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ที่เป็นกึ่งสำเร็จรูปเหมือนกัน
อะไรก็ได้หนูกินหมด
พี่คิมทานเส้นอะไรดีครับอะไรอยู่
ขอจกกับคนอื่นได้ป่าวะ
วุ้นเส้นนะวุ้นเส้น
ไม่อ่ะโอ้มากินมาม่าไม่ได้กินวุ้นเส้น
โอเคงั้นเส้นมาม่าเนาะ
เส้นมาม่าไปละเส้นมาม่าเส้นเล็ก
ก็เส้นมาม่าปกติอะครับเส้นมาม่า
มันมีเส้นเล็กคือเป็นมาม่าแล้วก็ทำเป็นเส้นเล็ก
มาหนูเทให้
ใช่เป็นเส้นเล็กเป็นเหมือนเส้นเล็กอะครับ
เปรี้ยวอ่ะอยากดูอยาก
โอเคงั้นเส้นเล็กนะครับ
เอาทุกเส้นเลย
โอเค แล้วก็น้ำซุปเป็นอะไรดีครับ
คุณก้องปิยะดูรูปผู้ชายทำไมก้องปิยะดูรูปผู้ชายทำไมเขาให้ดูเมนูทำไมดูรูปผู้ชาย
มีน้ำตกหมู
เขาส่งให้ casting ละคร
อืม
พี่ครับ
ทำหนังเพิ่งรู้ว่าทำหนังเอวี
พี่ก้องทำหนัง AV เหรอคะ
มีต้มน้ำต้มยำครับมีน้ำหมูตุ๋นเห็ดหอมแล้วก็น้ำตกหมู
น้ำต้มยำ
น้ำต้มยำแล้วก็ พี่คิมไม่ทานกุ้งถูกไหมครับเพราะว่าแพ้กุ้ง
เช่นแล้ว
จะมี หมูครับหมูสับหมูปลาช่อนหมูกรอบกระดูกอ่อน เอาอย่างใดดีอันนี้ใส่ไปได้มากกว่าหนึ่ง ก็เหมือนเราจากใส่อะไรก็
กระดูกหมูอ่อนกับหมู
กระดูกอ่อนนะครับ
กระดูกอ่อนกับหมูสับ
โอเคหมูสับกับกระดูกอ่อน ส่วนผักครับ
ผัก
มีเห็ดโคนเห็ดเข็มทองเห็ด
ไข่เข็มทอง
หอม
ใส่ทุกเห็ดอ่ะ
เอาหมด
เห็ดหอมเห็ดชิเมจิคืออะไรอ่ะ ผักกาดขาวครับเอาไหมฮะ
เอาผักกาดขาว
ขอเห็ดหลินจือได้ไหม
โอเค <laughs> ผักบุ้งจีนไหมฮะ
เอา
โอเค
พี่คิมหิวเหรอ
ส่วนทั่วไปนะฮะจะมีไข่ไก่
ไม่หิวแต่กินได้ทั้งวัน
จะมีไข่ไก่นะครับมีไข่ดิบไข่ต้มไข่ลวกไข่ดองญี่ปุ่น
ชอบต่างหูเราเหรอ ต่างหูเราอันเนี้ย
กุนเชียงชีสเต้าหู้ไข่
มันคือสองอันรู้ปะ
ปลากระป๋องเต้าหู้ปลาอันนี้เป็นท็อป
แล้วเราก็เอามา
เอา
ปิ้งที่เราใส่ได้
mix and match เอง
ปลากระหมูไม่เอาได้ไหมเอาปลากระป๋องแทนได้ปะ
หมูไม่เอาเลยนะครับ
เออ
โอเคหมูไม่เอา
เอาปลากระป๋องแทนได้ปะ
เดี๋ยวกินให้ดูนะ
กระป๋องแล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ปะครับ
ใส่เต้าหู้ไข่ไหม
ปูอัด หมูยอแคบหมู
เต้าหู้ไข่
โอเคเต้าหู้ไข่
ใส่หมูยอได้ไหม
ได้ครับอันนี้แล้วแต่เราเลย
หมูยอ
ทำไมใส่แล้วใส่เยอะแยะไปหมดอ่ะ
แหนมเนือง
ไม่มีไม่มีอันนี้คือหนึ่งจานก่อนหนึ่งชามของพี่คิมที่เป็นเซตพอใจ
ไม่มีแหนมเนือง
กับอันนี้ของชาติเนาะ
เลิศค่ะ
ร้านอะไรก็มัน
ไก่เอามาอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวของน้องใหญ่
ร้านอะไร
มาม่าหน้าหม้อ
ของพี่ก้องสั่งแล้วใช่ไหมครับ
อ้าว หนูกินกับพี่คิม
ชามเดียวแบ่งกันเหรอเมื่อกี้คือชามเดียวนะ
ใส่อะไรมั้งไหนใส่อะไรมั้ง
พี่ชาติเลือกเลย
เอา
ชาติเลือกเลยมาแบ่งกันกินไหม
โอเคได้
ก็เอาให้มันแตกต่างแล้วเลือกเลย
ร่วมสาบาน
ได้ครับได้ครับ เอาเป็นผัดแห้งมั้งไหม
เออ
เอา
เอาก็ได้พี่ก้องอะไรจ๊ะ
โอเค
สั่งเราทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ย
ไปดูครัวปะ
<laughs>
เราไปดูครัวไปดูครัว
นี่มีมาม่าบองครับ
เดี๋ยวพาไปดูครัวปะ
เป็นมาม่าผัดแจ่วบองใส่บรอกโคลีข้าวโพดอ่อนใบมะกรูดกุนเชียงหมูกรอบแล้วก็ไข่ต้ม
อื
โอเค
ม
จะเอาอันนี้หรอ
อันนี้เป็นผัดแห้ง
โอ้ใส่แจ่วบองอ่ะ
แล้วก็มีมาม่าสลังฮิโย
มาม่าสลังเฮโย
มาม่าสลังเฮโย
คืออะไรอ่ะ
มาม่าสลังเฮโยนะจะเป็นเส้น oriental ผัดกับโกชูจังใส่ปูอัดใส่หมึกกรอบใส่แฮมเบคอนเห็ดเข็มทองเห็ดชิเมจิแล้วก็ไข่ดองครับทำให้ดูเป็นแบบ
อ๋อนึกออกแล้ว
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
ไข่ดอง
ใช่ครับไข่ดองของญี่ปุ่นครับ
ไข่ดองอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นไข่หมัก
เป็นไข่ที่ไม่ได้ล้างหลายวันใช่ไหม
ไข่ดองเค็ม
ไข่ดอง
จะเหนียวเหนียว
ไข่ดอง
เอาไหมครับหรือไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
พี่ชาสั่งเลย
หนุ่มไปไหนอ่ะ
ไปเคลียร์ค่าน้ำมัน
ดูไหมเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าร้านนี้อะไรก็ไม่รู้ มีอะไรเยอะแยะ
หรือมาม่าชีสตุ้ง
โอ้โทษนะคะ
ถ้ามาม่าชีสตุ้งก็จะแบบ
ไม่เอาชีสเยอะอ้วน ให้อุ้ยกระโปรงเปิด เนี่ยทำอะไรเหรอคะ
เผาชีสค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เผาชีสเหรอ
เผาชีสค่ะ
เนี่ยหน้าตามันจะคล้ายๆอะไรประมาณแบบนี้ ให้ดูในครัวด้วย หูอันนี้อะไรอ่ะ
มหาสมุทรค่ะ
Oh my god อันนี้คนสั่งเยอะไหมอ่ะ
เยอะค่ะ
น่ากินไหมทุกคน เนี่ยเขาทำกันอยู่เนี่ย ใครก็ได้ช่วย snap capture รูปนี้ให้หน่อยได้ป่ะเราอยากจะไปลง IG อ่ะ สวยงาม ไปแล้ว
ไหนคุณโค้ช KTC
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสบายดีเนาะ
เอ๊ะเราเคยเจอกันงาน
เจอสิ
บ่อยๆมากๆใช่ไหมคะ
บ่อยๆมากๆถูก
น้อง
ที่ตอบนั้นเนี่ยที่บอกว่า
ข้าวหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว ถ้าเดี๋ยวมาแล้วอะ มันจะต้องเยอะมากแน่เลยอะ What's that?
เดี๋ยวขอถ่ายรูปดีกว่า
ได้เลยค่ะ มันไม่มีมันไม่สว่าง โอ้ ต้องใส่ไก่เนี่ยเหรอพี่ก้องใส่ไก่เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวผมเปิดไฟให้เดี๋ยว
ไม่ใส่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 กูจะกินเงิน
ไหนทำไลฟ์ครับฝากคนเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวดิพี่
Facebook Live ค่ะ
เก๋อยู่
ก้อง
Oh my god.
แต่ชอบมากเลยีเนาะ
ยำม
แต่ชอบมาก
Facebook Live หรือว่ามาม่าคะ
เฮ้ยทำไมมันมีสองเส้น
เฮ้ยมันรู้
ก็ใส่ทั้งวุ้นเส้นมันใส่ได้ไง
พี่ก้องใส่สองเส้น
พี่ใส่วุ้นเส้น
พี่ถ้าถึงถามว่าพี่เอาอะไรบ้าง
น้องพี่ไม่เอาหม้อหรอก
เฮ้ย เอาหม้อไปเถอะ
พี่ก้องบอกว่าพี่ก้องไม่เอาหม้อรำคาญหม้อ
รำคาญพี่
เพราะพี่ก้องเกลียดหม้อ
ค่ะ
เดี๋ยว
พี่ก้องบอกว่าพี่ก้องเกลียดหม้อได้ค่ะ
พี่ปิดเลยเนาะ
จะดูตอนกินป้า
เนี่ย
เตาเนี่ย
เก่งจังเลยพี่พิมพ์ทำได้นิ่มได้เลยอ่ะ
แต่พี่กำลังคิดบอกว่าพี่กำลังงงว่าพี่สั่งไปคนละชามมัน
เดี๋ยวจะไปดู
เขาบางเมนูเขากินรวมหมดไง
เขาให้สั่งจานละหนึ่งแผ่นเลย
สบายดีค่ะ
นี่คือแบบ
KTC นะคะนี่ลูกค้า KTC ช่วงนี้ KTC มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ร้อนมีเตาเหรอ
โอ้โหเยอะแยะเลยครับร้านอาหารก็มีนะครับ
ใช่ค่ะเพียงแค่ถือบัตร KTC นะคะก็สามารถที่จะทานอาหารหลายๆร้านได้เลยนะคะ
ไข่เยี่ยวม้ามีจิ๊กโฉไหม น้องมีจิ๊กโฉไหมไม่ได้ไข่เยี่ยวม้าเหรอ
นะมีไทยอินตลอดเลยค่ะ
มีจิ๊กโฉไหมมีแต่ไข่เยี่ยวม้าเหรอ
อีกหน่อยคน follow จะเยอะมากเลย
มาดูได้เดี๋ยววันหลังเราไปงานแล้วเราก็ไลฟ์ไปด้วยในเวลาเดียวกันขายงานด้วยกินข้าวด้วยดีป่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
พี่ก้องของพี่ก้องน่าจะดี
ยูบีชุงเหรอ
เราดีใจนะที่เราทำให้ทุกคนหิว เพราะว่าทุกคนจะได้จ้ำม่ำเหมือนเรา เวลาที่ทุกคนหิว แล้วทุกคนกินเยอะๆ แล้วทุกคนอ้วน เราจะได้ดูผอม
นี่ไงไว้ตรงนี้เลยลูก นี่พี่ชาตินะ
เฮ้ย ของบ้านนั้นดูดี
มีไข่เยี่ยวม้าด้วยเนี่ย
ทำไมกินสดๆเลยอ่ะ
จริงๆแล้วมันต้องจิ้มจิ๊กโฉวนะ แล้วก็กินกับขิงดอง มันอร่อยมากเลยอ่ะ
ไอ้กินให้ดูหน่อยสิคะ อู้ว้าว พี่ก้องกิน
กินออกอากาศ
อร่อยมากเลยค่ะ
นางกำลังท้องกำลังไส้
คนกำลังท้องก็เลยชอบกินอะไรเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆแซ่บๆ
แล้วเดี๋ยวตอนที่อาหารมา เราจะ กินยังไงมือเดียววะ นี่ไงตีนกาเห็นปะ เพียบ ต้องไม่ยิ้ม พี่คิมเขาไปถ่ายรูปหม้อนั้นน่ะ ไปดูดีกว่าว่าหม้อนั้นมีอะไร คุณชาติไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ อะไรอะ
เลือกเองจะได้เมนูเป็นชื่อคุณเองค่ะ เมนูนี้ชื่อยุมบินชุมค่ะ เลือกเอง ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้
หรือจะกินข้าว มีข้าวนะ ถ้ามึงไม่อยากยาก
มันดีมากครับพี่
พี่ได้ตกแต่งเองหรือเปล่า
พี่ต้องเลือกเองมันดีมาก
เลือกเองหรือเปล่า
จริง
ขอช้อนนั่นดิ
อันนี้ไม่ได้ใช้ครับ
โคตรอยากชิมอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้เปื้อน
พี่ต้องเลือกเองมันดีมาก
ยังไงคะเชล
ชวนชิมกันดีกว่า
ให้เขาดูด้วยค่ะแหม อ้าว ยังไงคะคุณจะคิด
คุณผู้ชมครับ มันอร่อยมากครับ
ปลาร้าบองบดกับเมนูยุมบินชุมนะคะ
ไม่มาโอ้ยแม็กของมึงเริ่มเลย
เนี่ยเอาไป
ตะเกียบมีไหมตะเกียบ
อันนี้อะไรคะเนี่ยนี่อะไรคะเนี่ย
ไอ้แม็กของมึงน่ากลัวกูอีก
นี่อะไรอ่ะ
น่ากลัวกูอีก
อุ้ยตาย อ๋อนี่บิ๊กแซลมอน
อันนั้นคืออะไรครับกุ้งอะไรไงกุ้ง
เออ อุ้ยตาย
มหาสมุทรมึงอะ
โอ้ยโอ้ย
อันนี้มหาสมุทรมหาสมุทร
พี่
อร่อยไหมพี่ พี่ไหนบอกอร่อยวะ
พี่ไดหิวไง
อันนี้อะไรอ่ะนี่มหาสมุทร
อันนี้น่ากินมาก
เค โอ้ย
อันนี้ดูเลิศ
ไม่ใช่มหาสมุทรนะ
โอ้อันนี้ดูรสอันนี้ดูรสอันนี้สีสวยมาก
จริงเหรอ
เฮ้ยเหี้ยกุ้งอ๋อนี่กุ้งปลาหมึก
พี่คะต่อโต๊ะ พี่คะต่อโต๊ะ โต๊ะต่อโต๊ะ อะยังไงคะอ่ะ
เฮ้ย อ๋อนี่
ที่ไหนคะยังไงคะ
อันนี้คืออะไรอันนั้นแซลมอนเหรอ
อุ้ยแซลมอนน่ากินอ่ะ
พี่ชาแท็กนี้ด้วยนะคะถ้าพี่ชาลง
พี่ได้คะ
พี่ไหนคะ
พี่ได้คะ
พี่ไหน ของตัวเองมาแล้วค่ะพี่
พี่ได้คะ พี่ได้คะ
พี่หิวแป๊บนึง
ที่ไหนเพลิดเพลิน
พี่ได้คะ
เฮ้ยอันเนี้ย
กินเลยพี่
ไม่ได้ไม่ขอชิมหน่อยได้ป่ะ
ไม่
อืม
ไม่
ไม่ใส่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใส่นะคะอันนี้เป็นเซต
พี่มานั่งนี้เลยปะล่ะ
เซตแซลมอนไม่มีกุ้ง
โอ๊ย
ต้มยำ
แต่มีแซลมอนมีข้าวโพดมีบรอกโคลีเห็ดหอม
โอเคต้มยำ
แต่ว่า
ฟักทองกับ
เออ
พี่ทีมหนูขอมาม่าหน่อยดิ
อะไรนะ
มันต้องดีไซน์งาน
พี่คิมคะ พี่คิมจะกินแล้วเหรอคะ
จะสนไหม
ว้าว
ไอ้
โอ้โหสะใจมาก
อันนี้แซ่บ
พี่ไก่กินอร่อยมาก
อืม
นี่สั่งมากินด้วยกันค่ะ
มีคนบอก
แซ่บมากๆเดี๋ยวนะ
ไหนไหนไหนมายังไงคะคุณ ยังไงคะอ่ะดูดูดู ดูนี่นี่นี่ นี่นี่
น้อง มีตะเกียบปะ
ไอ้ตะเกียบอยู่ในนี้พี่
เอามาดิ
เนื้อสับ
นี่ยังกินออกอากาศไง
ยังไงคะ
กินเนี่ยเส้นอ่ะ คนจีนต้องกินอย่างเงี้ย
หอมมากตะเกียบ
เอาพี่แม็ก
อืม
ดูหน้าค่ะดูหน้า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 โอ้ยโอ้ย
เป็นนะไม่ได้เซอร์ไพรส์อยู่ครบ อร่อยอ่ะ
คุณแม่ฟินใช่ไหมครับ
โซเดียม
มาก
ฝั่งนี้ล่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้เอา
แค่โซเดียมไหมคะตอนนี้
ไม่สน
โซเดียมคืออะไรความอ้วนคืออะไรเหรอ
ร่างกายต้องการชูรส
โอ้โห
โอ้ เออมาก
โอ้ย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 
ของเราก็มาแล้ว
มาอ้าวนี่คะเอาอาวุธที่กลับไปด้วยค่ะ ยังไงคะ
ทำไมเราไม่สั่งนี้กินบ้างไก่ อะไรอ่ะ
ก็เราก็มีของเขาแล้วเราก็กินของเขาแหละ
น้องคะ
อันเนี้ยแซลมอนขอชิมหน่อย
แซลมอนเอาเลยค่ะ
แซลมอน
ดูดีมากอ่ะ
ดูดีไหมฮะ เก๋ผมขอตะเกียบหน่อย
มีปลาหมึกเย็นตาโฟอ่ะ โอ้แม่เจ้า
มาเหรอ
ขอชามด้วยได้ไหมคะ
มั่วหน่อยเขา
ใส่
พี่พีไอแซลมอนดีเนาะ
สั่งแม่ไม่ถูก
มีแห้งนะคุณอ๋อปรุงใหม่
ไม่ทันละพริกไปเพียบเลยเนี่ยตอนนี้
โอ้พี่อร่อยมากอ่ะ ฮะ
เลือกเองอร่อยกว่าหนุ่ม
ฮะเนี่ยเลือกเองเนี่ย
ไม่อร่อยว่ะ
ไม่อันนี้ไม่ได้เลือกเองนะนี่
ต้มยำที่
อันนี้ไม่ได้เลือกเองอันนี้สั่งมา
คือสั่ง อันนี้สั่งมา
เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
ไม่แต่ผมเลือกเองนะ
อันนี้เซตแซลมอนค่ะ อร่อยเหรอคะ
อ๋ออร่อยมากอ่ะ
ไปกินอาหารซีเรียน
ที่อาหารอิตาเลียนเลี่ยนแล้วค่ะตอนนี้
โต๊ะนี้ครับโนมโต๊ะ 13
กลับ โต๊ะแล้ว นี่เราน่ารักมากนะให้ทุกคนดูอ่ะทั้งที่ตอนนี้เราหิวมาก
พี่ถือให้ไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะพี่ชาติทานก่อนเลย
เรากูก่อนไปถึงแล้วชู
ดูพี่คิม
เป็นอะไรที่ฟินมากแล้วนี่อะไรอ่ะ นี่ต้มอะไรอ่ะ หมูใส่กุ้งคือกุ้งเขาลวกใส่ใช่ไหม
นี่หนูวางไว้ตรงนั้นแล้วนะ หนูไม่ไหวจะถือแล้ว
อร่อย
นี่แกะไงกิน
อุ้ยไปแล้วระวังระวังลูก ฮัลโหลกลับพรุ่งนี้เช้าจ้ะ
เอาล่ะหยุดก่อนแล้วนะขอไปกินก่อน เดี๋ยวว่ากัน อันนี้อยู่เหรอ
อันนี้มันแข็งกว่า
อ่ะก็ได้
นี่ก็บ้านเกิน
แต่ทำให้แต่ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปหา
จะไลฟ์ก็จะไลฟ์
โอเค
จะเล่นก็จะเล่นจะกินก็จะกิน
ได้ไหม
โอเคมาพร้อม
อร่อยมาก ไลฟ์ก็จะไลฟ์กินก็จะกินนะ เห็นไหม
อะไรอ่ะแซลมอน
แซลมอน
ของเรายังไม่มา
กินของคนอื่นอิ่มแล้ว
แต่ไอ้อะไรนะไอ้อะไร น้ำจิ้มบองอะไรอ่ะมันหมด
แจ่วบองเหรอ
เลยเปลี่ยนเป็นไอ้สลังเฮอะไรเนี่ย
ใช่ไส้แบน
เรามาลองทานดู
นี่เหรอจับบอง
ยังไม่มา
ลิ้นหนูเริ่มชาแล้วนะ
แจ่วบองไอ้แจ่วบองมันหมด เลยเอาเป็นไอ้สลังเฮเมื่อกี้
ใครพูด
นี่ครับตรงนี้เลย
พี่ปูใช่ไหม ใครพูดใครพูด
นี่มันร้อนมากครับ พี่กิมไดหลบแป๊บ
ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
วันหลัง อันนี้คือที่เมื่อกี้เราสั่งกันหลายๆอย่าง
ฟังเอาเลย
อันนั้นคืออะไร
ที่เราสั่งกันเมื่อกี้ไง
ที่บอกมีเส้นเล็กแล้วก็มีที่
ทีมไม่ชูฝากสวัสดี
ไป
มีขายออนเซ็นด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็มีปลากระป๋องที่พี่กิมสั่งเนี่ย
นี่หนูทำให้หนูทำให้
เดี๋ยวจะเปิดไฟให้พี่กิมก่อน
ที่เปิดให้มาเนี่ย
โอ้ย เออ
เนี่ยเรากินแล้ว
ของซ่อนอยู่ข้างในไปหยิบเลย
อืม
30 รอบละ อืมอร่อย
คือความดีงามนะ
เป็นความดีงามมาก
อ๋อเขามาเป็นเส้นเล็กก็คือเส้นเล็ก
ไม่ใช่มาม่าใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ย ต้องเส้นมาม่าไหม
สั่งใหม่ไม่เป็นไรสั่งเพิ่ม
เออ
ไงที่มาม่ากิน
มันก็แปลกไปอีกแบบนะ
ปลากระป๋องก็มีเมื่อกี้ที่เราสั่งอ่ะมาหมดเลย
แต่อันนั้นอร่อยสุดอะ
ครับ
อันของเขานะแซลมอนปะ
เออแซลมอนอร่อยสุด
แต่มันก็น้ำอยู่แบบนี้มั้ง
เป็นน้ำต้มยำใช่ไหมครับ น้ำเดียวกันครับนี่ก็น้ำต้มยำ
กินไหมกินไหมเอาดู
แต่อันนี้มีใส่ปลากระป๋องด้วย
กินไหมกินไหม ดูดิ
จะไปกระป๋องเลิศเหรอวะกิม
เออเลิศนะ หมูเข็ม แต่เนี้ยไอเนี้ยไม่เลิศเท่าไอที่เราไปแย่งเขากินอ่ะ
กินน้ำไปได้ไหม
อืม
แปลก
มันต้องเป็นเส้นมาม่านะ
นี่ครับไอ้สลังเฮอะไรเมื่อกี้
โอ้โห
สลังเฮ
ไม่เอาแล้วไม่กิน
โว้ย
อร่อยไหมหนุ่ม
ดูดีมะดูดีมะ
อะไรสลังเฮ
มาม่าเกาหลีเปล่า
ใช่ใช่มันเป็นเส้น oriental อะครับ ที่มันจะเป็นแบบคนละแบบกัน
มีทุกอย่างไม่รู้
เดี๋ยวผมเปิดไฟให้
ไม่เสียใจให้อ่ะไม่ใส่ใจ
โอ้โห
ไปยังเอาแค่ไหนได้ไหม
อันนี้ไม่ค่อย อันนั้นเลิศกว่า
ชอบแบบนั้นน่ะ
เอออันนั้นน่ะเลิศ
แบบไหนอ่ะ
ไปกินก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันในห้องละกัน บาย